สวัสดีครับ ผมปาล์มจากสหชัยแมชชีนเนอรี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเครื่องกลึงวิคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนักเรียนไต้หวันนะครับ ก็คือนักเรียนไต้หวันใช้งานนะครับ สภาพจะค่อนข้าง ใช้น้อยนะครับ สภาพยังค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะฮะก็ใช้มาน้อยด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเก็บสีให้ใหม่นะฮะ สเปคเครื่องก็คือ สี่ร้อยคูณเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ขนาด 5 ฟุตนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นเปลี่ยนเฟืองนะครับผม นี่นะฮะสังเกตง่ายๆถ้าเป็นวิกเตอร์รุ่นเปลี่ยนเฟืองนะครับ ก็จะต้องดูตามตรงตารางเกลียวตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะเป็นรุ่นสายพานนะฮะเราเวลาเราเปลี่ยนเฟืองเราก็ต้องถอดสายพานออกนะครับ แต่ของผมมีมีเฟืองให้ครบชุดนะครับ ก็คือ สามารถใช้กลึงได้หมดเลยนะครับทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ จะมีเปลี่ยนอีกประมาณห้าตัวนะครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นตัวสเปคของสายพานนะครับ สายพาน timing นะครับ เราไปหาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับ สเปคเครื่องตามนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นความยาวนะครับ ความอันนี้เป็นความหนานะครับ ความโตนะครับ อ๋อตัวนี้จะไม่มีคอม้านะครับ ไม่มีคอม้านะครับผมตัวนี้แล้วก็เป็นส่วนใหญ่เครื่องนักเรียนนะครับ มันจะเป็นสี่จับติดมานะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะใช้สามจับก็คือแจ้งทางเราได้นะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวหน้าแท่นตัวรางค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตามสไตล์เครื่องนักเรียนไต้หวันที่ใช้มาน้อยเลยนะฮะ ทุกอย่างแบบใช้มาไม่เยอะนะครับ ก็คือยังค่อนข้างใหม่ทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันครับ นี้จะเป็นรอบเจ็ดร้อยนะครับ เครื่องค่อนข้างเงียบเลยนะครับ รอบสามร้อยห้าสิบนะครับก็สามร้อยเจ็ดสิบนะฮะ พันสองนะครับผม เร็วสุดจะได้พันแปดนะครับ ฉิวเลยฮะ สีก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม อันนี้เป็นเดินปอกฟิวนะครับ เดินปากหน้านะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คุยกันได้นะครับ อยากได้แบบห้าฟุตจริงๆ ถ้าสเปคเครื่องสวยๆเงี้ยผมก็แนะนำตัว ตัววิกเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็มาค่อนข้างครบนะครับ มีการ์ดด้วยนะครับปั๊มน้ำทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะครับผมขอบคุณครับ